เรามาด้วยฮะซิลล่าคอรรอบมาใหมฮะัอร์ดกระจาครับไม่ชนไล่แท้เลยนะครับในสีดางยาวดาวยาว้ายครับค้นที่สองของงานแล้วฮะไปหน้าท้าบัตเจงไงฮะสนใจกับเช่เคยฮะยาวไ้เสียก้อยาวอะไอ้ยือเทาเพื่อนมาใส่ก็เหมือนบอลอกซิงเลย แล้วพุ harvest, ่งขอด้ยีว่าคนเป็นไปไทยวู้